สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจุฑารัตน์สนธิรอดและ
นางสาวกนิกา ดิษฐสุวรรณกุลค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะ เราจะมานำเสนอสื่อวิดีทัศน์เรื่อง
การผลิตน้ำหมักแคลเซียมจากเปลือกไข่ผสมใยอาหารจากข้าวกล้องเพื่อการบริโภคค่ะ ซึ่งงานวิจัยนี้นะคะ เป็นงานวิจัยของใครเหรอคะ
เป็นงานวิจัยของภาควิชาเทคโนโลยีชีวภาพนะคะ มหาวิทยาลัยแม่โจ้แพร่เฉลิมพระเกียรติค่ะ ค่ะ และผู้ทำงานวิจัยนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ณัฐพรจันฉาย
ประภัสสรเวียงนนท์และปวีณาวิทัยสงฆ์ค่ะ
ค่ะ อยากรู้หรือยังคะว่าเรื่องของเราจะเป็นยังไง ตามไปดูกันเลยค่ะ
ปัจจุบันผลิตภัณฑ์น้ำหมักชีวภาพเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในระดับครัวเรือน โดยใช้เทคโนโลยีการผลิตระดับพื้นบ้าน ซึ่งปัจจุบันที่สำคัญของการผลิตน้ำหมักชีวภาพ คือ ความปลอดภัย เนื่องจากมีระดับการผลิตใหญ่มากขึ้น แต่องค์ความรู้และเทคโนโลยียังไม่เพียงพอ รวมถึงปัญหาสุขลักษณะของกระบวนการผลิต จากการรายงานการศึกษาวิจัยการผลิตน้ำหมักชีวภาพเพื่อการบริโภคในประเทศไทยพบว่ามีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์น้อยมาก โครงการวิจัยนี้จึงมีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาการทำน้ำหมักแคลเซียมจากเปลือกไข่ผสมใยอาหารจากข้าวกล้องเพื่อบริโภค ที่จะสามารถแก้ไขปัญหาอันเกิดจากการบริโภคน้ำหมักชีวภาพ ซึ่งทำให้ฟันผุกร่อน เนื้อฟันบาง รวมถึงมีเมทิลแอลกอฮอล์ในปริมาณมากเกินมาตรฐาน
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงห้องปฏิบัติการที่ใช้ในการทำการทดลองแล้วนะคะ แล้วเราก็จะได้มารู้จักวัสดุอุปกรณ์และผู้ทำการทดลองค่ะ ผู้ทำการทดลองครั้งนี้ชื่อว่าอะไรคะ
ชื่อว่านางสาวจิรพัฒน์อาจขำค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจิรพัฒน์อาจขำค่ะ จะมาแนะนำส่วนประกอบที่ใช้ในกระบวนการหมักค่ะ ก็จะประกอบไปด้วยถังหมักค่ะ น้ำเปล่า น้ำตาลอ้อย เชื้อเริ่มต้นค่ะ ซึ่งเราจะใช้โยเกิร์ตค่ะ เพื่อใช้เป็นหัวเชื้อของเชื้อแลคโตบาซิลลัสค่ะ เพื่อให้เกิดการผลิตกรดแลคติก และข้าวกล้องค่ะ
ค่ะสำหรับวิธีการทดลองนะคะ ใช้ในการศึกษาคุณสมบัติทางชีวภาพของผลิตภัณฑ์ค่ะ เช่น แบคทีเรีย ยีสต์ รา โคลิฟอร์มแบคทีเรีย อีโคไล บาซิลลัส ซีเรียส สเตฟไฟโลคอคคัส ออเรียส ซัลโมเนลลา เอสพี คลอสตริเดียม เพอร์ฟริงเจน และ แลคติกแอซิดแบคทีเรียค่ะ ศึกษาคุณสมบัติทางคุณภาพของผลิตภัณฑ์ เช่น สี กลิ่น รส ความขุ่น และการเกิดฟองค่ะ ศึกษาคุณสมบัติทางเคมีของผลิตภัณฑ์ เช่น กรดอินทรีย์ น้ำตาลรีดิวซ์ และแอลกอฮอล์ ศึกษาคุณสมบัติทางโภชนาการบางประการของผลิตภัณฑ์ เช่น แคลเซียม และเยื่อใยค่ะ ค่ะสำหรับวิธีการทำนะคะ เราก็จะนำข้าวกล้องปริมาณ 750 กรัมค่ะ ใส่ลงไปในถังหมักค่ะ โดยข้าวกล้องที่ใช้นะคะ จะต้องนำไปล้างในน้ำสะอาดก่อน และนำมาหุงให้สุกค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่น้ำตาลอ้อยปริมาณ 250 กรัมตามลงไปนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเติมโยเกิร์ตปริมาตร 750 กรัม ซึ่งใช้ในการเป็นหัวเชื้อนะคะ ลงไปในถังหมักค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ใส่น้ำปริมาตร 2,500 กรัมค่ะ ลงไปในถังหมักค่ะ ค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็จะปิดฝา แล้วก็ใส่แอร์ล็อกลงไปบริเวณด้านบนของฝานะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้อากาศภายนอกแล้วก็เชื้อภายนอกเข้าไปในบริเวณถังหมักค่ะ และป้องกันไม่ให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่มากเกินไปในถังหมักค่ะ ค่ะ และนี่ก็เป็นน้ำหมักแคลเซียมจากเปลือกไข่นะคะ ที่ผสมกับใยอาหารจากข้าวกล้องเพื่อการบริโภคค่ะ
ค่ะ ต้องขอขอบคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรณัฐพรจันฉายที่ให้ความรู้กับพวกเรานะคะ และให้คำปรึกษาเป็นอย่างดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
อืม